สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคกับสภาพีพาน้องไปพบกับผู้โชคดีครับจากรัตนบุรีครับ ซึ่งเพิ่นขณะนี้เพิ่นก็อยู่ที่กระท่อม หลวงปู่สวงครับ ซึ่งขณะนี้ทีมงานอีสานใต้คุ้มทรัพย์พญานาคเพิ่นก็อยู่ที่นั่นครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้ส พาโชครับความเอื้อเฟื้อมาจาก คุ้มทรัพย์พญานาคทิศพันธ์ครับก็ต้องขอขอบคุณคุ้มทรัพย์พญานาคทิศพันธ์มาในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ เอาพี่น้องเขามาฟังมาเบิ่งนำกันครับว่าผู้โชคดีเพิ่นสี ได้แนวทางตัวใดครับสำหรับงวดนี้ครับเพราะว่าเพิ่นโชคดีมาแล้วเนาะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาครับ ได้เต็มๆเลยครับเอาเขามาฟังมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง FC ครับ
สวัสดีครับนะก็
ค่ะ
FC ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะมาจากไหนเนาะ
มาจากอำเภอรัตนบุรีค่ะ
อำเภอรัตนบุรี
จังหวัดสุรินทร์นี่แหละค่ะ
ทราบข่าวว่า หลวงปู่ไปเข้าฝัน
ใช่ค่ะ ขนลุกมากเลยค่ะวันนั้นตื่นมานี่รู้สึกว่าเอ้ยฝันหรือเป็นความจริงอะค่ะเพราะว่ามันกึ่งหลับกึ่งตื่นเนาะ
อืม
ในฝันนี่คือเห็นหลวงปู่อะค่ะท่านมานั่งยิ้มเราก็ว่าเอ๊ะ
โอ้ยทำไมพูดถึงขนลุกเลยเนี่ย
ตาคนนี้ <laughs> ตาคนนี้แกเป็นใครอะไรเงี้ย
โอ
ค่ะ
้
ก็เลยแบบ ลองมาพอตื่นเช้ามานี่ก็คือลองมาเสิร์ชดูเนาะก็เห็นภาพภาพที่เขาลงอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะก็คือเป็นภาพหลวงปู่ที่นั่งแล้วท่านก็แบบ
อืม ครับ
เหมือนนั่งชันเข่าขึ้นเนาะสองสองขาสองข้างเลยอะค่ะแล้วก็เหมือนจะนั่งแบบดูบุหรี่หรือเปล่าเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจอะค่ะ นี่ก็เลยคุยกับแฟนนะว่าเออหลวงปู่แน่ๆแหละนี่ก็ไปดูทำนายฝันอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เลขมา <laughs> ก็เลยมาเสี่ยงดวงแล้วเรามาจุดธูปตอนเช้าด้วยอะค่ะ ได้เลขตรงๆเลยค่ะสองเก้าเจ็ดหนูก็เลยไปกลับเป็นห้าเก้าเจ็ดก็เลยได้เต็มๆค่ะ
โอ้โหสามตัวเลย
<laughs> สามตัวตรงๆเลยค่ะ
ครับ
ขนลุกเลยอุ้ย
แล้วก็ในทำนายฝันเนี่ยเขาจะมีสองห้าเจ็ดด้วยก็เลยได้ทั้งบนล่างนะคะ
บนทางอีก
ใช่ลอตเตอรี่อีกค่ะ
ลอตเตอรี่ได้กี่ใบกันเนี่ย
<laughs> ลอตเตอรี่ของแฟนนี่สามใบ
อ๋อแฟนก็ได้ด้วยอ๋อ
ใช่ของเราได้อีกใบหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ
อืมได้ต้อง
ค่ะ
รวมก็
จาก
ได้
เยอะเลย <laughs> ได้เยอะ
ได้เยอะอยู่ครับเกือบสามสี่หมื่นนะครับ
ค่ะ
สามสี่หมื่นแต่ก่อนคิดเคย เคยคิดถึงหลวงปู่ไหมว่าหลวงปู่นี่ เคยเห็นเคยมาเคยอะไรไหมหลวงปู่สวง
อ๋อเคยเคยมาครับ
คือ ใช่ค่ะ
เคยมาตั้งแต่ยังยังไม่สร้างศาลา
ยังไม่มีตรงนี้เลยค่ะเมื่อก่อนสมัยนั้นนานมากเลยค่ะ
ยังไม่สร้างศาลา เคยมา แล้วบรรยากาศก็ถือว่าได้ได้ได้บุญครับเพราะว่าเป็นบรรยากาศที่เก่าๆครับได้
อ๋อ
ใช่
เห็นได้เห็นกระท่อมเก่าๆได้เห็น อ่าเขาเรียกว่ากุศโลบายนะครับเกี่ยวกับที่ท่านท่านเคย ท่านเคยปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ตื่นเต้นมาก
ก็ถือว่า
โอ้โห
งวดนี้แบบก็ไปบอกพวกเพื่อนๆเลยเนาะว่าเราฝันเห็นเราก็แชร์ลงเฟซลงอะไรด้วยเหมือนเราแบ่งบุญนะคะว่า
ครับ ครับ
จ้ะ
เออใครจะได้ด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าหลวงปู่มาเข้าฝันจริงแล้วก็เหมือนแบบบอกท่านเนาะบอกกล่าวอะค่ะว่า
อืม
ครับ
ขอให้ทุกคนได้แบบเออได้ปลดหนี้ปลดสินกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ได้จริงๆทุกคนเขาก็ฝากเงินมาทำบุญด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มัน ครับ ครับใช่วันนี้ก็
โอ
ค่ะ
ฝาก้มาด้วย
ค่ะ <laughs> ใช่
วันนี้มาทำบุญด้วย
ครับ
ค่ะ
ที่ที่จริงแล้วใครที่จะฝันถึงหลวงปู่นี่ยากมากนะ
อ่ะใช่ค่ะหนูก็งงแบบ
ยากจริง
อยู่อยู่เฉยๆก็ฝันนะ
พูดถึงตอนนี้ก็แบบขนลุก
ๆถ้านั่นแหละคนลุกเอาใช่ใช่
ครับ
อาทิตย์พันสัมภาษณ์เนี่ยยังยังคนลุกนั่นเนี่ยไม่ใช่ข้างหลังเต็มหมดเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะไม่ไม่คิดด้วยนะคะเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าไม่เคยนึกถึงหลวงปู่เลยพูดตรงๆไม่เคยนึกถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม ครับ
แล้วทั้งทั้งที่ผมไปกระท่อมสูงนะแต่ก็มาจังหวะพอดีเจอกันที่จะได้
<chuckles> ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเมื่อกี้ยังว่าเอ๊ะเสียงคุ้นๆเหมือนเหมือนพี่
ทิศพันธ์
เป็นเอฟ ซี ช่องพอดีก็เลยว่าใช่หรือเปล่า
อ๋อ
ค่ะ ดวงสมพงษ์กันนะคะเนี่ย
<chuckles>
ดวงสมพงษ์ครับทั้งทั้งที่ไม่น่าจะเจอกันนะ
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ <chuckles>
<chuckles> งงมาก
เพราะเวลาตอนนี้มันสิบห้านาฬิกาแล้วว่า
ใช่
ค่ะ
จะไม่มา
ใช่
ว่าจะไม่มาแล้วมันจะค่ำแล้วมั้ง ก็อยากจะมาจนได้ดูคิดดูสิ
<chuckles> โอ้ยโชคดี
ครับ
เนาะโชคดีมาก
มากเลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งทั้งที่มาเอาเวลาตรงนี้ไม่ไม่กี่ชั่วโมงเนาะ
ใช่
ถึงชั่วโมงไหม
ใช่ ไม่ไม่ถึง
ไม่ไม่ถึงไม่
ไม่ถึง
ค่ะ
ถึงครับ
ไม่ถึง
ค่ะ
ครับไม่ถึง
นั่นแหละหลวงปู่จับ
เพิ่งมาเลยค่ะ
หลวงปู่จับให้เจอ
<chuckles>
เออใช่
ครับ <chuckles>
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
นะ
ครับ
ครับ
<chuckles> เราก็จะเดินทางทำบุญอย่างเงี้ยค่ะเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ประสบผลสำเร็จ
ใช่ค่ะ
หลายเรื่อง
ครับใช่
ใช่
แล้วก็การงานก็ได้
ใช่ค่ะ
ดวงก็ได้โชคก็ได้
ใช่ค่ะ
ใช่
ทำงานอะไรครับบอกได้ไหมหรือว่าแล้วแต่นะ
อ๋อ
อันนี้เขาก็เป็นคุณครูค่ะ
เขาเป็นเป็นคุณครูครับ
คุณครูอ๋อ
คุณครูครับ
<laughs> เป็นคุณครูค่ะ
อ่าคุณครู
ค่ะเป็นคุณครูค่ะ <chuckles>
แล้วก็ทางเจ๊
เป็น
ก็เป็นธุรการโรงเรียนด้วยกันค่ะอยู่โรงเรียนเดียวกันค่ะ
ครับ
อ๋อโอ้
ครับ
<chuckles>
มีลูกคนหนึ่ง
ครับหนึ่งคน
นี่ค่ะ
อ๋อสาธุ
ชื่อน้องเมย์
น้องเมย์ค่ะสาธุ
สาธุนะครับก็ศิษย์หลวงปู่สวงเด้อเนี่ยเนี่ย
โอ้ยค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดาหลวงปู่ไปฝันเข้าฝันแล้วก็ถูกเลข
สาธุ ค่ะ วันนี้ก็ว่าจะมาบูชาท่านกลับไปด้วยแล้วค่ะเนี่ย <chuckles> ค่ะ
อืม อืมก็ ก็ถือว่าหลวงปู่ให้แต่งวดนี้ได้ไหมมันเมื่อกี้นี้ได้ไหม
อ่า งวดสิบเจ็ดนี้ใช่ไหมคะหรือหรือหรืองวดที่จะถึงนี้
ไอ้งวดงวด งวดจากงวดที่ผ่านมาได้แล้วสามตัวสองตัวตรงตรงได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่างวดงวดเนี้ยงวด
วันนี้ใช่ไหมคะ
กุม
วันนี้
เดือนเลยเดือนมีนา
<chuckles> เดือนมีนาค่ะ
จ้ะ
เดือนมีนาก็ก็เมื่อกี้ก็ขอท่านอยู่นะคะ
ก็
ท่านให้ตัวไหนครับงวดนี้
เมื่อกี้ขอนี่จะมีเป็นหลักหนึ่งนะคะเน้นหลักหนึ่งหนึ่ง
เน้นหลักหนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งห้าเนี่ยแหละค่ะ
อืม
หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งห้า
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ได้จากไหนหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งห้า
สามตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้จุดจุดธูป
<chuckles> จุดธูปค่ะ
จุดธูปแล้วก็ซี
จุดธูป
เอ็ม ซี
ค่ะเซยมซีก็ตรงกัน
เซียมซีได้ตัวไหนตัว
เซยมซีตรงนี้เลยค่ะตรงกระท่อมหลวงปู่นี่แหละค่ะหนึ่ง
ได้หนึ่งอะไร
หนึ่งสี่
สี่ค่ะ
หนึ่งสี่
ใช่
แล้วก็จุดธูป
จุดธูป
จุดธูปได้หนึ่งห้าห้า
หนึ่งห้าห้า
ค่ะ
ครับ
โอ้ถือว่าใกล้เคียง อ่ะคุณผู้ชมนะครับอ่าสรุปตัวเลขอาจารย์นะครับอาจารย์นะครับ อาจารย์เก๋นะครับอาจารย์เก๋อาจารย์เก๋หรืออาจารย์ ไมโลนะครับ ท่าน หลวงปู่สวงฝันว่าหลวงปู่สวงไปหานะครับแล้วก็ถูกเลขสามตัวนะครับสามตัวตรงๆทั้งลอตเตอรี่นะครับงวดนี้ก็คือโชคดีร่ำรวยร่ำรวยก็ตัวเลขที่ท่าน จุดอ่าเป็นว่าจุดธูปนะครับจุดที่ธูปที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงวัดรุนก็ หกสี่หนึ่งแล้วก็ เซียมซีได้ห้าห้า นะครับอ่ะ มีห้าห้ากับ หนึ่งห้าห้าแล้วก็หกสี่หนึ่งแล้วก็ นะครับอ่ะคุณผู้ชมตามนี้ครับก็จะมีหนึ่งสี่เด้อนะครับหนึ่งสี่ นะครับ เลขรวมรวมมาก็จะมีเลขหนึ่งเกือบทุกตัวเลยนะครับ มีหนึ่งนะหกหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งห้าห้าแล้วก็หนึ่งสี่นะครับอ่ะเลขผู้โชคดี เดี๋ยวเราจะตามต่ออีกงวดหน้ากันแล้วกันเด้อสำหรับคุณผู้ชมทุกคนทุกอย่างเนาะหนึ่งสี่หนึ่งห้าห้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
รอลุ้นค่ะ
ครับโอ้โห เอฟ ซี มาจากอำเภออะไรนะ
อำเภอรัตนบุรีค่
รัตนบุรีครับ
รัตนบุรี
ะ ใช่
ครับ
ทางผ่านหลักกิโล
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> กิโล
ใช่
แต่ว่าสายหลวงปู่นี่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีงมงายนะ
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
ใช่ใช่ครับ
จะผิดจะถูก หวยจะผิดก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้สุขภาพเรา
ใช่ค่ะ
ร่างกายโชคลาภ
ครับร่างกายแข็งแรงโชคลาภ
ใช่
เนาะ
มีความสุขใช่ครับ
ใช่ค่ะ ได้หลักการดำเนินชีวิตที่ดี
ครับ
ค่ะ
ผมว่าเดินถูกแล้วล่ะ
ค่ะ
อย่างคุณครูนี่อนาคต ทำไหว้หลวงปู่ฝันหลวงปู่บ่อยๆอนาคตผอแน่นอน
ใช่ค่ะ อ่าสาธุ
ครับ
อันนี้เรื่อง
ค่ะ
สาธุครับผม
จริง
สาธุสาธุนะคะ
อ่ะขอบคุณมากครับผมเนาะ
ค่
ครับ
สาธุสาธุ
ะ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
จ้า
คือตั้งแต่กันยายังไม่เคยพลาดสักงวดเลย
ไม่เคยพลาดสักงวดเลย
งงมากกันยาปีที่แล้วอ่ะ
กันยาปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว
ใช่ ทุกงวด
ไม่เคยพลาดเลย
ไม่เคยพลาดเลยค่ะ หนูก็งงกันหนูเลขไหนจับตัวไหนตัวนั้นเลยค่ะ
ตัวไหนตัวนั้นเลย ผมว่าจะไปซื้อตามเลยเนี่ย ผมไม่รู้ซื้อตามแล้วไปขัดลาบ
พูดจริงๆนะเนี่ยที่หนูแบบว่ายังไม่ ก็เลยแบบ เออเลขบางทีที่เราให้หรืออะไรเงี้ยเนาะแนะแนะแนวทางไปอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ก็จะมีที่แบบว่าบางคนอ่ะ เราให้ไปตรงๆ ไปซื้อก็ไม่เอาตัวที่นั้นไปก็มีค่ะ
เลขเลขคำนวณมีไหมสูตรโน่นนี่เคยทำไหม
สูตรไม่หนูนับเป็นกำลังวัน
นับเป็นกำลังวัน
ใช่
โอ
นับ้เป็นกำลังวันเอา แล้วก็มาจับเลข แล้วยิ่งมาฝันนะคะก็มั่นใจเลยค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้ครับฝัน
<laughs> ส่วนใหญ่ถ้าฝันรู้สึกว่าฝันนี่ค่อนข้างแม่น
อ๋อ
สองคนเลยนะคะ
แม่นเลยโอ
แม่น้มาก ฝันนี่คือเขาเหมือนมีคนมากระซิบบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระซิบบอกแล้วเราก็จะแบบ อ่ะตัวนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ยังไม่ยังไม่ฝันใช่ไหม
รอบนี้ยังค่ะ
ยัง
อ๋อมีกระซิบบอกอืม
ยังค่ะ ใช่
เปอร์เซ็นต์
ก็มีฝันเห็นหลวงปู่ก่อนหน้า ก็หนูฝันวันที่เท่าไหร่เองสิบห้า สิบหกก็วิสาขะหนูก็มาทำบุญ แล้วก็จุดธูปก็ได้ ก็เลยแบบค่ะ
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มค่ะ
เพราะตรงนี้เขาเคยถูกสิบสองล้านกันหลายคนนะที่นี่
อุ้ยนะ
จ้ะนี่นี่แผงโซลาร์เซลล์ที่ตั้งนี้คนถูกสิบสองล้านจ้ะ
อ๋อค่ะ
คือใครได้อะไรก็ได้ดังใจนะ
นั่นแหละค่ะ
ครับ
อ๋อแต่ถ้าเลข เดี๋ยวจะขอเบอร์โทรไว้เนาะถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะ
ได้ได้ค่ะ
โทรถาม
ได้ค่ะพี่
โค้งสุดท้ายก็เป็นบุญเนาะเป็นสะพาน
ได้
ค่ะเป็นบุญค่ะ
บุญเป็น
เราก็จะแผ่ไปอย่างนี้แหละ
เป็นบุญ
จ้ะ
ค่ะ
ครับ
ผิดถูกก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเราก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็อยากให้ให้ถูกนั่นแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยากให้ถูกเลย
แต่ว่ามันจะผิดเราก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ
แต่แต่ก็แบ่งปันกันเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรแล้วก็โทรถาม
ได้ค่ะ
จ้ะได้
ได้ได้
ยินดีเลยค่ะ
ได้จ้ะ
ยินดีครับ
ครับผม
แต่ว่า
หนึ่งหกห้าหนึ่ง
ได้ หนึ่งหกห้ากับห้าหนึ่ง ผมก็เลยวิ่งไปซื้อหนึ่งหก หนึ่งหกผมซื้อได้อยู่ประมาณสามสิบสามสิบเจ็ดใบครับ
เข้าไหมวันนั้น
ก็เข้าได้ได้แค่สามใบ
อ๋อ
ครับเลขท้ายนะครับผม
ไป
ที่ที่ถูกเลขท้ายงวดที่แล้วเนี่ยแหละครับ
รอบนั้น
ก็เข้าครับ
ก็ฝันสมัครจะฝันนะ
ครับผมผมจะเป็นคนที่ชอบฝันไอ้ฝันแล้วแล้วจะเป็นคนฝันแบบตัวเดียวเลยครับตัวเดียว
อืม
ถ้าเป็นหลักหลักห้าก็ก็ก็ห้าหลักหกก็หกอย่างเงี้ยคือเขาเขาฝันเขาจะไม่เขาจะไม่
อ๋อ
อะไรเยอะนะครับคือเขาจะมาบอกบางครั้งก็กระซิบบอกเฉยๆก็มีครับ
อืม อืม
ครับ
เซนมีเซนตั้งแต่ตอนไหนตอนที่ทำอะไรครับมีเซนตอน
เซนส์อ่าเริ่มมีเซนส์เนาะ
ครับ
ผมซื้อเครื่องเครื่องเลี่ยมพระผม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 ทำอาชีพเสริมก็คือเลี่ยมพระครับเลี่ยมพระผมซื้อเมื่ออ่าเดือนเมษาปีที่แล้วปีหกสี่
ครับ
จากนั้นมาก็รู้สึกว่าตัวเองนิ่งแล้วก็มีมีเซนส์ มีเซนส์อ่าแล้วก็ฝันค่อนข้างจะ แม่นครับ ไม่ไม่ได้ว่าฝันวันหนึ่งเห็นตัวเลขหลายตัวนะครับเขาจะมาบอกแค่ครั้งเดียว ว่างวดหนึ่งมาหนึ่งครั้ง ก็ก็จบเลยก็จะไม่มีตัวไหนอีก
ไม่มีโบกอีกแล้ว
ไม่มีบอก
แล้วเซนส์ที่ อาจารย์ได้ก็คือ อัดกรอบพระหรือพระทุกองค์ที่ดังๆเกจิอาจารย์เนี่ยอาจารย์ได้สัมผัสหมดเกือบทุกองค์ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ได้สัมผัสได้เป็นบารมีแล้วก็ได้ได้ส่องได้ดูครับคือ
ได้ยกสาธุด้วย
ครับได้ยกสาธุอนุโมทุกครั้งเพราะว่าจะต้องเป็นเคสผมเพราะว่าเราจะสัมผัสพระหรืออะไรต่างๆเราต้องขอขมาทุกครั้ง
โอ้ต้องขอขมาด้วย
ใช่ครับ
โอ้
ครับ
บุญบารมีแบบนี้มั้งถึงท่านจะมาปักรักษาเนาะ
ครับ
นะบางคนอาจจะอัดกรอบพระคิดว่าพระเยอะแยะก็ธรรมดาไม่ได้คิดอะไร
ไม่โอ้ตรงนี้ต้องขอขมาครับต้องขอขมาต้อง
แต่ ของคุณครูขอขมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับขอขมายกให้สำเร็จให้รุ่ล่วงผมจะทำให้ดีอะไรเงี้ยครับไม่ไม่ได้ลบหลู่หรือไม่ได้ทำให้เสียหายอะไรเงี้ยก็ต้องบอกท่านด้วยครับ
อ๋อ ครับตั้งแต่ตอนนั้นมาก็เลยมีเซนส์เลย
ครับก็รู้สึกว่ามันคือชีวิตดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้น
อ่ะ
นิ่งขึ้น
ถ้าใครอยากจะอัดกรอบพระแสงเลเซอร์
ครับ ใช่ครับ
ซื้อมาก็ ไปอัดอัดกรอบพระได้ที่คุณครูได้นะ
ครับผม
ที่ไหนที่
ที่อำเภอรัตนบุรีครับ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
จะส่งไปทางไปรษณีย์ก็ได้ทางเพจก็ได้ไหม
คือ พูดง่ายๆเนาะตัวนี้คือแบบผมคืออย่างนี้เนาะต้องต้องฝากไว้นิดหนึ่งก็คือผมผมไม่ค่อยมีเวลา
อืม
ทีนี้การทำพระนี่ส่วนมากจะจะเป็นลูกค้าที่สนิทกัน
สนิทกันอ๋อ
ครับใช่แล้วส่วนมากพระที่มาให้อะก็จะเป็นพระเงินแสนเงินล้านก็มีนะครับ
โอ้เงินแสนเงินล้านก็มีโอ้หายไม่ได้
ใช่ครับก็เป็นครับเป็นบารมีที่แบบเออบางครั้งเราก็ได้สัมผัสเราได้ส่องนะครับ ครับเขาไว้ใจบางครั้งเขาก็
อ๋อ เขาไว้ใจ
ครับ <chuckles>
ได้ยกสาธุ
ใช่ครับ
องค์ใหญ่ๆองค์เป็นล้านก็มีใช่ไหม
ใช่ ครับ ครับผมองค์หลาย
โอ้โห
ๆ แสน อย่างเงี้ยครับ ที่เขาบูชามาเขาก็ คือถ้าผมทำนี่ก็คือมันวันต่อวันได้ครับ หรือบางครั้งก็ ก็ไปนั่ง นั่ง นั่งรอได้เลยครับ ครับ
อืม
แต่ <chuckles> เพราะว่าเป็นระบบคอมพิวเตอร์ครับ
โห เป็นระบบคอมพิวเตอร์เลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ เป็นระบบคอมพิวเตอร์ออกแบบผ่านคอมแล้วก็ตัดครับ
โอ้โห
เป็นเครื่องเลเซอร์ครับ <chuckles>
มีหลวงปู่สวง
<chuckles>
ที่
เคย เคยมี เคยมีอยู่ครับเคย เคยมี
อืม
เคยมีบางท่านเขาเอาไปก็ถือว่าสวย เป็นองค์ที่สวยแท้ ครับ
อืม
ก็เป็นบุญเหมือนกันครับ ได้ ได้
ครับอ่ะเป็นบุญได้ที่ได้เจอคุณครูหรืออาจารย์นะครับที่
ครับ <chuckles> ครับ <chuckles>
อัดกรอบพระด้วยแล้วก็สายบุญสายหลวงปู่ด้วย
ครับ
โอ้โหเนี่ยครับใช่แน่นอนนะครับการอัดกรอบพระนี่ต้องขอขมาอย่างอย่างที่ว่า
โอ้ต้องขอขมาครับ ขอขมาครับ
เนาะ
เป็นสิ่งที่เราศรัทธาเนาะเราจะ
ครับ
เราจะไปจับ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ได้ ก็ต้องมีการขอขมาบ้างครับ เพราะ
อืม
ครับ เป็นสิ่งที่หา
อ๋อ
เนาะครับ ของแท้เนี่ยเป็นสิ่งที่หายาก ๆ นะครับ หาดูยากด้วย จะไปขอดูก็ไม่ได้นะครับ
เขาไม่ให้ดูเนาะส่วนใหญ่ก็ไม่ให้ดูหรอกง่ายๆไม่ใช่ของที่จะต้องให้ดู
ใช่ครับ <chuckles> ใช่
อืมอ๋อแต่คุณครูนี่เขาให้คุณอยู่กับคุณครูประมาณบางทีเป็นวันเลยเนาะ
<chuckles> ครับผม
อ่าต้องขอบคุณคุณครูอีกครั้งหนึ่งเนาะสาธุสาธุครับผม
ครับ ครับ ครับผม